สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสู่ทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาว อ่าเตรียมตัวเดินทางพี่น้องเอ้ย การหลายเดือนแล้วที่บ่ได้เดินทางไกลก็ตั้งแต่สุดก่อนที่ไปอ่าตะแคกแข่งขมวนก็บ่ได้เดินทางไกลเลยก็ช่วงนี้ก็สิเตรียมตัวเดินทางพี่น้องก็สิไปเซโนเดินทางไปเซโนก็ อ่าสิไปเบิ่งกันขโมยก็สิไปถามเบิ่งราคาอยู่พุ่นกับอยู่พี่น่ะมันแตกต่างกันบ่เนาะบ่อนใดมันถูกเขาก็เอาแล้วก็สิไปงานวันเกิดพ่อวันเลยก็พอดีเมื่อคืนนี้ร่วมกับพ่อวันแล้ว <laughs> พอดีพ่อวันโทรมาอ่ามาชวนน่ะนะเป็นงานวันเกิดกับพ่อวันกันเลยว่าพอดีไปร่วมงานเลยแล้วก็สิไปอ่าเยี่ยมยามถามข่าวพ่อวันแล้วเนาะพ่อวันแม่น้อยแล้วก็ทีมงานทางชิโน่พุ่นแหละก็โอนใหญ่โอนน้อยหลายคนเนาะก็บ่ได้ไปดนละจักเดือนแล้วสามีเฮาบ่ได้ไป
ก็หลายเดือนเติบแต่ก็บ่จื่อว่าจักเดือน่
เนาะ อาดนเติบเลยดนเติบเลยเพราะว่าไปอยู่ไกลไปไกลมาก็แวะอ่าแวะลิ้นแวะหยังอยู่แต่ก็บ่ได้ตั้งใจคือชุดนี้เฮาตั้งใจไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นเลยแล้วก็ไปเวียกเฮาเลยเนาะ
โดนเติบแล้ว แม่น
<laughs> ก็ไปคนเดียวเด้อพี่น้องเพราะว่าสามีเพิ่นก็อ่าสามีอันนั้น สามีน่ะสิอยู่อยู่ห้านขายเครื่องขายของเพราะว่ามีเวียกทางนี้อยู่
สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวบ่กุ้งคนไปคนเดียวเนาะไปซิโน
อยู่
ไปเวียกแล้วก็ไปงานวันเกิดกวน
อยู่ห้านเด้อเจ้า
ส่วน สามีกับน้องอนนท์ก็อยู่ห้านขายเครื่องพี่น้อง อยู่บ้านบ่ได้ไป
ใช่นนท์
แต่โอกาสหน้าแล้วเนาะโอกาสหน้า
นนท์ เออโอกาสหน้าไป
มีโอกาสหน้าสิได้ ไปหา เบอร์นนท์
นนท์
กับแมวน้อย
นนท์จ๋าสบายดีลูกสบายดี
ไปดิลงป่าได้บ่
สบายดีก่อน
ไปลงป่าได้
สบายดีสบายดี
ไปดีลงป่า
กำลังลิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่เลย
นายพอมาเด้อ
ขอวันป่าแล้ววันนี้นะ
พอไปปะเด้อ
<laughs>
นายพอมาพอจะซื้อรถงามๆมาให้นนท์ลูกเด้อ เอาพี่น้องเดินทางไปนี่
เดินทาง
ไปกับรถคู่ใจคือเก่า
เตรียมครบมาแล้วบอกเครื่องของจะบ่ได้ลืมยังเนาะ
ครบมาแล้ว ครบมาแล้ว
เตรียมค่ะ
ไปพี่น้องติดตามเบิ่งเส้นทางการเดินทางไปนำกัน <laughs> ตั้งแต่พะลานจนฮอดอ่าเซโน การระยะทางก็ประมาณ อ่าไล่แปดสิบเลยก็ได้เนาะประมาณแปดสิบเพราะว่าตอนนี้ไปหาเซโนก็เจ็ดสิบกว่าแล้วก็เข้าไปเฮือนพ่อวันอีกก็พอดีแปดสิบกิโลประมาณนี้ ไปไปไปกันเด้ออานนท์ <laughs>
เดินทางปลอดภัยเด้อ น้องนุ่นบายบายพอเด้อพอไปวันอะไร
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายเดินทางปลอดภัย
มื้ออื่นเจอกันลูกเอ้ยมื้ออื่นก็กลับมาแล้ว
บ๊ายบาย
ไปพี่น้องเฮา มาฮอดเครื่องทางเลยพี่น้องเอ้ยแวะซื้อของฝากของต้อนก่อน
เกียดเด้อ
มีหยังแหน่
มีกบมีเขียด
เหี้ยขายจั่งใดนี่
อันนี้ว่าหาซื้อ
เอาน้ำมะนาวแล้วเอาสองจอก
เออ
เอ๊ะ
โอ้ยไปยังไง
หอยกับสิบพัน
ถังหนึ่งห้าสิบบ่
แม่น
เบิ่งเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนมีหยังอีก
ยังไงขายอะไรเนี่ยน้ำมะนาวสอง
เจ็ดนะ
กบมีเขียด
จอกแล้วก็พอแล้ว
ราคาเดียวกันหมดบ่นี่
แม่น
น้ำเด้อซื้อน้ำซื้อขนมเด้
ตามหอยกุสิบพัน
อ
เขียด ซื้อหมึกแป้งเราเอ้ยกระทาย
สามสิบเศร้าห้า
เขียดค่ะ
เออเขียดนานี่ปิ้งนี่โอเคจังเนาะ
มีแต่ตัวอย่าง
อย่าได้นมเลย
เอากบสองถังเนาะถังหนึ่งเท่าไหร่ก็ได้ห้าสิบเอาเอาสองถังเอา
ซอยแม่ได้ลูกหลานนี่กบนี่ค่ะซอยแม่ได้ละ
ซื้อซื้อซื้อนะเพิ่นเลย
เอาบ่ตัวนี้นะสาวหาหาละ ซอยแม่นะกว่าทางหนึ่งค่ะลูกหลานเอ้ย
ยาแล้วแม่ได้เลยอ่าแบ่งเป็นสองถุงเด้อ
อ่าเป็นสองถุงมา
เออแบ่งเป็นสองถุงให้ซ้ำกันเด้อ
ได้ได้ห้าสิบอย่างให้ได้
เออสองหลังเฮือน
อ๋อ
นั่งแต่เช้าบ่ทันได้ขายลูกเอ้ยขอใจเนี่ยต้องมาที่ค่ะ
เด้อเด้อ
ใจเด้อ
เอาพี่น้องได้ได้ของฝากแล้วบัดนี้
เจ้าเจ้าเจ้าน้องก็มาได้
อึ๊บ อืม ไปเดินทางต่อ ไปพ้อกันอยู่เซโนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ต่อตอนนี้ก็ฮอดดงเห็นและก็ครึ่งทางครึ่งทางแล้วพี่น้องยังเหลืออีกครึ่งทางก็ตอนนี้ก็ตั้งแต่พระลานหาดงเห็นก็ประมาณอยู่อ่าสามสิบสี่สิบลักแต่ที่ไปหาเซโนก็ประมาณซ้ำกันไปพี่น้องลุยมาฮอดแล้วเซโนตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดเซโนเรียบร้อยมาฮอดตลาดปิ้งไก่เซโนแล้วคิวรถปากเซเวียงจันทน์
เอ้เจ้าก็
จ๊ะเอ๋
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดีสบายดี
โอ้ยเนาะมันเป็นคนสำคัญบ่คุณ
โอ้กำลังเฮ็ดกินพอดีอ่ามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้โอ้ยก็พอดีชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆค่อยๆขี่มาพี่น้องบ่ได้พาวออกมาแต่สิบเอ็ดโมงกว่าก็อันนี้ก็สิบสองโมงกว่าๆพี่น้องพอดีชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงปลาย
เอามาคนเดียวล่ะ
มาผู้เดียว
คือบอกเอาอันอันนั้นนะแม่น้องอนนท์มานำ
อานนท์ ยากตอนนั้นเปิดร้านนำเด้
แล้วและเกี่ยวเข่านะ
ยากเวียกทางบ้านยังบ่ทันแล้ว
เออ
มาเบิ่งทางนี้ก่อนสบายดีทางนี้
สบายดี สบายดีจ้า
เออกำลังเฮ็ดของกินอยู่พี่น้อง
พูดมาได้มื้อนี้นะ มาได้จ้างหากระฮอดเนาะ
ออกมาสิบเอ็ดโมงใช้เจ้าของงาน
งานยังบ่อยู่ในหลัง
เออยังไปเวียก
ข้างนอก
เฮ็ดหยังนี่ก้อยบ่
โอ้ยจ้า
อืม
นี่นั่งนำแล้วก็แล้ว
จัดการเองแล้วเนาะ
เป็นยากเนาะ
แม่ครัวมนได้ซะอยู่ไสแล้วแม่ครัวมนฮะ
ไกล เอาน้องมานาอยู่
มาผู้เดียว โอ้ยอยู่พี่หนาวเนาะ
บ่ปง
เฮ้อ
ก็มาสำเร็จนี่แล้วแต่
<laughs> มาสองคนคนหนึ่งหายตัว
ร้อย ร้อยลักก็เหลืออยู่เจ็ดสิบลักมาใหม่เนาะ
<laughs> ตัดตัดใจ
แต่พระล้านนะพระล้านหาสวรรค์ร้อยลักเด้
อืมเจ็ดสิบ
แต่นี่ฮะ แต่นี่ฮะผมก็สามสิบลักเจ็ดสิบลัก
เจ็ดสิบปลายแม่น เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
เออก็
ก็บ่ได้ไกลเลยก็ขี่รถจักรไปตอนนั้น
เข้ามาเบิ่งทางด้านในครัว
เอาสบายดีพี่น้อง กลุ่มหมอลาวเพิ่นก็มาฮอดโอ้
<laughs> หากันมาฮอดพี่น้องเอ้ย โอ้พ่อวันลงมือเองแล้วเนาะเจ้าของงาน
เบิ่งได้ครับเลยตกตกแต่งจะได้เฮ็ดเบาๆหน่อยๆพี่น้องมีแต่ ญาติพี่น้องไกลๆแหละ
จักจักเมนูมีจักเมนู
ลูกหลาน
นัดเบิ่งเลยนัดแมว
มื้อนี้
ก็จุดถามไม่หน่อยเพิ่นเด้อเพราะว่าเขาบ่ค่อย
เอาไปกินก็เบิ่ง
<laughs>
อะไรเนี่ย ไม่หน่อยเป็นคนจัดการ
นี่ ต้มยังอยู่ตอนนี้
อันนี้ไก่คนนั่นเนี่ย
โอ้ไก่ขวัญกับพวกข้อต่อแขนตามฮีตของประเพณีบ้านเฮาแหละพี่น้องเอ้ย
เออผูกแขนเขาเข้าแล้วนะ
อืม งามเนาะเห็นครัวเนาะฝีมือพ่อวันเฮ็ดเอง
สบายดีพี่น้อง
เป็นสาวแล้วบ่เห็นดนเลย
ได้เหรอ
รุ่นเดียวกันวันนี้
แม่นรุ่นเดียวกัน
จ้าทุจ้า
ทุจ้าทุจ้า
โอ้
เว้ยบ่ลืมเขาแล้ว
ยบ่ให้จับ อ้ายคนมาแต่ทางใดอันนี้วะ คนมาแต่ทางใดเนาะเว้ยมาจับก่อนคนมาแต่ทางใด
อืม สบายดีเอื้อยโอ้ย หาก็ได้เห็น
ใส่ใส่ลูกเด้ใส่น้องนนท์
ลูกบ่ได้มา
เอาปะปะเอามานำ
บ่ได้มามันยากเฮาขี่เฮาขี่รถจักรมามาคนเดียว
มากับไผใส่มากับไผ โอ้ขี่รถมาผู้เดียว
โดย ขี่รถมาคนเดียว
เป็นไงขายของอยู่พุ่น
ก็พอได้ขายอยู่กับส้มบ้านเฮาแหละมันก็บ่ปานใดคนน้อยแถวบ่คือในเมืองเนาะ
ได้ขายอยู่บ่เสื้อผ้า
เดี๋ยวขายหากันตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ
บ่ ก็พอซื้ออยู่มันก็บ่ได้แพง
อืมมันราคาถูก
หาเอาถูกๆนั่นน่ะหลักหาเอา
ก็ อาศัยพี่น้องเองแหละซื้อซอยอาศัยห่มอืม
คันหาเอาอันแพงแล้วแล้วโลด
แม่นเลย
นี่นี่นี่ชุดแบบนี้ยังสี่สิบพันหนึ่ง
โอ้ สี่สิบพันสุดอย่างน้อยคันเอ่อคันเอามาขายประมาณยี่สิบปลายนะสุดสำ
อีกอย่างนี้ทอดอะไรจะ บ่ได้
ฮะ
คือว่าแล้วมันอันนั้นเนาะอยู่
นะ
ซื้อใน
ในเมือง
ทอดนะบ่
ตลาดในชุดสี่สิบพันให้มันหับ
อืม
เก่งหรือว่าตัดมันสิเก่ง
มามันก็บ่ฮอดพุ่นเนาะหับมาก็สิว่าสมมุติว่า
ก็ก็พอซื้ออยู่สุดอุ่น
สามสิบ
เนาะน้องหมดเนาะ เป็นสาวเย้มาจริงแล้ว
ประมาณแบบบ่เกินห้าสิบพันจังซี่ คนเฮาเขาก็ เขาอยากได้ถูกอยู่แล้วเนาะ
จ้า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 
ผู้ขายก็อยากขายแพงซื้ออยากซื้อถูก
จ้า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 
แต่เด่นเอาของถูกๆแต่ว่าดูดีแน่นะผ้านิ่มๆ
จ้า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  ขานนมามีหมู่แล้ว
อันนั้นแห่งใหญ่เลย
บ่ให้เว้า
นี่ให้อุ้มเลยพี่น้องบัดนี้
โอ้เพื่อจะได้อุ้มพี่น้องเอ้ยเหยาะจนเมื่อย
<laughs> เฮ้ยแนมมือ
ยังแนมหาแม่อยู่เลย
ฮั่นใช้อ้นอ้นใช้ อ้นใช้
ใช่แล้ว โอ้ย
เอ้
อารมณ์บ่จอย
ย อารมณ์บ่จับ
อารมณ์บ่จอยแล้วแม่เฮ็ดเวียกเลยตึมตึมตึมเออแม่ครัว
น้องสาวนาง
บ่ได้แล่นรถบ่ส่ง
บายดีพี่น้องไปบ่อุ้มไปคือเก่าเพิ่นไปแล่นคือเก่าเพิ่นนั่นแหละอาชีพเฮาเนาะไปมื้อใดก็ลุบ
มือได้มือบ่นะเนาะคนบ่ค่อยหลายในช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้เขาลงลงเกี่ยวข้าวเด้
อืมคนบ่ค่อยเดินทางช่วงนี้ว้าย
เอ้ย
สบายดีทุญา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 
ทู คะแนนมันก็ทุยา
เบิ่งสายตาบ่เรื่องบ่เรื่องยังบ่เจอ
อยากลงอยากลง
อืม ฮะ
บ่เอาเกิดมาเพิ่นใส่ลงย่าง
เออ
ยังเฮ้ยโอ้ยขนาดนนมาเนี่ยจะมามันคักแหมันคันแล้ว
<laughs>
เอาพี่น้อง เดี๋ยวรอเท่านี้ก่อนเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อกลับมาฮอดชิโน่แล้วแล้วจึงหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่แล้วว่างๆจังนั้นจึงสิเข้าไปในเมืองแล้วก็สิเข้าไปอะนะไปหาเบิ่งกันขโมยเอาคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องต้องขอขอบคุณและขอบใจพ่อแม่พี่น้องมาสู่ทุกคนที่คอยติดตามแล้วก็รับชมทาง
ซ่องสมัยชวนชิมนะเด้อพี่น้อง
ช่องกุ้งบ่าวลาวมาตลอดพี่น้อง <laughs> ครับฝากช่องน้าสาวกันพี่น้องเอ้ย
ฝากช่องสมัยชวนชิมนะเด้อบ่ได้โพสต์ลงดนเลย
อืม <laughs>
อุกใจนะผมมีคนเบิ่ง
เขาก็ว่าอยู่คือบ่เห็นคลิปแล้วถ้าเบิ่งคลิปอยู่บ่ว่าหลายใจหังคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเพียงส่ำนี้พี่น้องสบายดี